สวัสดีค่ะพบกับช่อง
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ
Happy Sunday
ซันเดย์วันนี้เรามีอะไรคะพี่บุหลาน
เรามีของที่ซื้อมาจากไดโ
ดันได
ไดโซ
ซ
แต่แทนเจ้านายมาก่อนเลย
เรามีดันได
อย่างแรกเลยนะคะเจ้านาย
อย่างแรกเลยค่ะ หยิบทีละชิ้นเลยค่ะ
อย่างแรกคืออะไรคะ
อย่าเล่นมันคือดันได
กรรไกร
กรรไกร
กรรไกรไม่ใช่กรรไกรธรรมดานะ
ดันได
อยากรู้ไหมว่ามันคือกรรไกรอะไร
อะไรอะไร
ให้เพื่อนๆดูกรรไกรอันนี้สามารถ ถอดออกมาได้นะคะ นี่เป็นสอง
ไม่ได้
อุ้ย
อันได้ เสียวหน้า
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ใส่ขึ้นค่ะ เอาไว้ล้าง
นี่ไง อันนี้นะคะจะมีวิธีบอก
เวลาไว้ทำกับข้าวนะคะ ไปตัดปูไปหนีบปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ๊ยโดนปะวะ
โอ้ย ไม่โดน
เราเก็บกันดีฝ่าอันนี้มันแหลมนะคะ เราไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่า
ชิ้นต่อไปนะคะนี่ค่ะมันคือที่ทำน้ำแข็งรูปไข่
นี่ เอาไว้กิน
นี่เดี๋ยวเราแกะมาดูเลย ให้หม่าม้าแกะเลย
อันนี้ไม่ใช่แต่ไดโซนะ <laughs> แต่ราคา60 บาทเหมือนกัน
ในหู
นี่ค่ะ
มันมีกับไดโซแต่มันไม่ใช่ไดโซ
นี่แล้วก็แกะออกมาแบบนี้นะคะ วิธีการใส่น้ำก็คือใส่ตรงนี้ นี่มันจะมีจุก เห็นไหมมันจะมีจุกให้ใส่ตรงนี้
ซูมเข้าไปใกล้ๆ
แล้วก็หยอดน้ำลงไปในรูนี้นะคะ พอออกมามันก็จะเป็นรูปแบบกลมๆเนาะ น้องนายเก็บกรรไกรก่อนค่ะลูก โอเค อันต่อไปมาเลย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นแผ่นรอง
ลองอะไรอ่ะ
นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ
ลองเจลลี่แบร์ใช่เปล่า
นี่อุปกรณ์ทำอาหารค่ะ เห็นชัดไหมตรงนี้ นี่ มีหลายแบบนะ เดี๋ยวเรามาให้ดูนะ อุปกรณ์ทำอาหารเรามีอะไรบ้างนะคะ
อันนี้อะไร <laughs> หายแล้วอ๋อนั่นนะคะ
ดูว่ามีอะไรนี้
นี่
ยังไม่มี
เต็มโต๊ะเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะ
เยอะ
น้องนายเก็บอันนี้ก่อน
มากๆนะคะ อันนี้
เยอะมาก หลายสิ่งอย่างนะคะ
หลายอย่างมากๆแล้วก็นี่อีกอันนึงค่ะ
หมดแล้วค่ะ เรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อันนี้นะคะจะเป็นวงเวียน
วงเวียนตัด
ตัด วงเวียนคัตเตอร์นะคะ
ก็จะเป็นวงเวียนธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ใส่ใบมีดเข้าไป
นี่
แม่แบบเนี้ย
เวลาตัดให้มันเป็นวงกลมนะคะ เราสามารถตัดอะไรก็ได้ ตัดสาหร่าย ตัดกระดาษอะไรได้หมดเลย
อย่างต่อไปเลยค่ะ
แล้วก็มีตัวคีบจิ๋วนะคะ เวลาพวกคีบพวกสาหร่ายไปติดตา เป็นตา เป็นหู เป็นปาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีปากคีบจิ๋ว ก็มีถุงซอส
แม่
ขวดซอสจิ๋วนะคะ ไว้ใส่พวกน้ำปลา พวกซอสนะคะ มีหลายรูปแบบเลยค่ะ เห็นไหม
อย่างต่อไปนะคะ
แม่ทำให้
เป็นที่ตัดไข่นะคะ อุปกรณ์ตัดแบ่งชิ้นไข่
ทำเป็นแบบไหนได้บ้างคะ เป็นชิ้นสไลด์เป็นชิ้น
นี่เป็นแบบ
เป็น
อย่างเนี้ย
เป็นชิ้นชิ้น
ใช่ชิ้น
ครึ่งๆอะเนาะ
ครึ่งครึ่ง
อย่าง นี้เดี๋ยว
แล้วก็มีเป็นแบบนี้
ก็ได้
อย่าง
นี่
ตัดได้เลย
ชแวบเลย
ต่อไปนะคะ
ก็เป็นแท็กป้ายชื่อกระเป๋านะคะเจ้านายจะไปโรงเรียนแล้วเจ้านายชอบรถบัสมาก คุณแม่ก็เลยหาแท็กกระเป๋าเป็นรูปรถบัสให้น้องเจ้านายเล
มันคืออะไร
อ้าวไว้ติดกระเป๋าไว้คะ
แล้วก็มีบัตบอมนะคะที่เรารีวิวกันไปแล้วนะ
บอก
บัตรบอมไหนอ่ะ
แล้วอันนี้เป็นอะไรคะ
แม่บัตรบอมไหน
ถ้วย
เป็นกล่องจิ๋วสำหรับใส่พวก
อ่ะ แม่บัตรบอมไหนอ่ะ
บัตบอม
รีวิวไปแล้วนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นนี่ค่ะ ตัวตัดสาหร่ายเหมือนกันอันนี้เป็นรูปเครื่องบินของพี่มูรูปอะไรคะ
นี่นะ
ช้างปะ
รูปช้างค่ะ
ช้าง เดี๋ยวไว้เราจะมารีวิววิธีการทำให้ดูนะ
แล้วก็มีเป็นที่ตักข้าวนะสามรูปแบบ
สำรูปแบบ พิมพ์ข้าวนะคะ
น้องนายรีวิวเลย
พิมพ์ข้าวมีรูปอะไรบ้างคะ
ไหนคะ
มีรูปเครื่องบิน นี่ในตามรูปเขาเลยนะคะ ปั๊มออกมาเป็นรูปเครื่องบิน
แม่อยากเป็นเนี่ย
อันนี้ก็เป็นรูปกระต่ายน้อยน่ารัก
อันนี้ก็เป็นเนี่ย
อันนี้ก็เป็นรูปน้องหมีคูม้า
อันนี้ก็เป็นเนี่ย
คูมะมงค่ะ นี่นะคะลักษณะป้ายนะอย่างนี้นะ
อันนี้นะคะ เนี่ยมีที่
อันฮะ
ติดชื่อให้ดูข้างหลัง
อันนี้คือนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา
รัน
หมดแล้วเนาะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมา
รีวิว
รีวิวการทำให้ดูนะคะแต่ละอย่างเนาะ ไว้ทำเบนโตะให้ดูนะ กับข้าวน่ากินของเด็กน้อย สำหรับวันนี้
ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
บ๊ายบาย
แม่จะใส่ช้อนอันนี้อยากใส่อ่ะ
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
แม่อยากใส่
ย
อะไร
<laughs>